ถ้าเกิดว่ามัดล้างหน้าออกเนี่ยจะเห็นว่าใต้ตาคือดำมากแล้ว
ก็คือมันเริ่มมีการยุบตัวลงของกระดูก แล้วก็เนื้อเยื่อไขมันบางส่วนหายไป ก็เลยเห็นมีความเป็นร่องลึก
ค่ะเป็นร่อง
แล้วก็มีรอยคล้ำนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมัจจังนะคะอ่าเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ รับทั้งเดินแบบถ่ายแบบ แล้วก็เป็นนักแสดงอิสระค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของใต้ตานะคะ ไม่มีความมั่นใจ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามัดล้างหน้าออกเนี่ยจะเห็นว่าใต้ตาคือดำมาก แล้วก็เหมือนกับคนไม่ได้นอน พักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ หน้าดูโทรมก็เลยเข้ามาที่ AIC Clinic ค่ะ เพื่อที่จะมาปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับใต้ตาค่ะ ลองมาดูกันนะคะว่าวันนี้มัดจะทำอะไรกลับไปบ้าง
ก็คือน้องมัจจังมีปัญหาเรื่องใต้ตาที่คล้ำอ่าสังเกตชัดเจนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นร่องใต้ตาด้วยอ่ามันก็เรียกว่าร่องน้ำตา
ค่ะ
อันนี้เป็นปัญหาที่บางคนก็เป็นมาตั้งแต่ตอนอายุยังน้อย
อ๋อ
เกิดจากการที่โครงของกระดูกเบ้าตาเนี่ยเจริญไม่เต็มที่หรือว่าอาจจะมาเป็นทีหลังก็ได้
ค่ะ อ๋อ
ก็คือมันเริ่มมีการยุบตัวลงของกระดูก แล้วก็เนื้อเยื่อไขมันบางส่วนหายไป
ค่ะ
ก็เลยเห็นมีความเป็นร่องลึก
ค่ะเป็นร่อง
แล้วก็มีรอยคล้ำนะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยเราแก้ไขได้ด้วยการฉีดฟิลเลอร์ เพื่อเป็นการเติมเต็มนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ไปค้ำยันตำแหน่งกระดูก ก็จะช่วยทำให้ร่องลึกเนี่ยดูดีขึ้น ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราเตรียมตัวก็คือเราทายาชาก่อน แล้วเราก็จะเป็นการฉีด
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเตรียมตัวไปเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราทำการแก้ไขด้วยการรักษาด้วยการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาเสร็จแล้วไปหนึ่งข้างนะครับ ข้างนี้คือข้างที่ทำการรักษาแล้วจะเห็นว่าใต้ตาดูเต็มขึ้นเลยนะครับ เรียบเนียน ส่วนด้านขวาเนี่ยยังไม่ได้ทำการรักษา ก็ยังมีร่องที่ชัดเจนอยู่นะครับ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วแล้วเรามาดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เราทำการรักษาปัญหาร่องใต้ตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการฉีดฟิลเลอร์นะครับหนึ่งซีซี จะสังเกตว่าใต้ตาดูเรียบเนียนยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ปัญหาที่ตอนแรกเป็นร่องและเป็นรอยคล้ำเนี่ยถูกแก้ไขแล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ยต้องรอประมาณ สอง สัปดาห์เพื่อให้ยากระจายตัวได้ดีนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ครบ สอง อาทิตย์พอดีนะคะ กับการทำฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะคะ กับคุณหมอบีค่ะ ที่ AIC Clinic นะคะ ใต้ตาจากคล้ำๆดำๆใช่ไหมก็คือได้จางหายไปอันนี้คือหน้าสดนะคะ happy เวอร์